มาครับอยู่ผม MSK กับเกม Backpack Battles นะครับ วันนี้เราอยู่กับน้อง Ranger นะ กับอัปเดตใหม่นะครับ ที่จะมีไอเทมเข้ามา อยู่ด้วยกันประมาณถึง สี่ ชิ้น เผื่อว่าใครไม่รู้นะครับ มันมีไอเทมพวก Badge อัปเดตเข้ามาอย่าง Skull Badge Wolf Badge Flame Badge แล้วก็สุดท้ายเป็น Rainbow Badge นะครับพวกนี้จะทำให้เราสามารถ cross สายในการเล่นได้นะครับ แม้ว่าเราจะเป็น Ranger เราก็สามารถเล่นไอเทมของ Reaper ได้เล่นไอเทมของ Berserker ได้แบบนี้ เดี๋ยววันนี้ผมเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับว่ามันได้มาเร็วแค่ไหนนะ แต่ปกติเนี่ยถ้าเราเล่นยาวๆอ่ะ มันจะมันจะเจออยู่ ส่วน Ranger นะครับ ผมเล่นจนช่ำชองมากแล้ว ตอนนี้ผมบอกเลยว่า ผม top form Ranger มาก แบบไม่ได้โม้นะ โหดจริงๆ ตอนเนี้ย ผมอยู่ในโหมดโหดเลย กำลัง top form อันนี้เราปรับนิดนึง ให้ทุกอย่างมันเข้าอยู่ในกระเป๋า Ranger นะครับ แล้วก็วางในแนวนอนก็ไม่ได้เสียหายอะไร ผ่านไปก่อน fight แรกๆเอาให้มันมีชีวิตรอดไปก่อนนะครับ <laughs> ไม้กวงไม้กวาดนี่น่าจะแบกก็ได้อยู่ อย่าแพ้นะพี่ โอ้โห แพ้ แพ้ศูนย์ต่อหนึ่ง โอ้โห ไม่เป็นไรครับ เราเอาธนูเล็กมาช่วยแบกครับ ผมอาจจะเปลี่ยน ของออก อาจจะเอาเป็น ไม้กวาดออกไป หรือไม่ก็ดาบถอดออกไปก่อน ดาบนี่ หนึ่งถึงสาม damage เองนะ เราเอาธนูเล็กเข้ามา ช่วย แบก ใส่สามอันเลยก็ได้นะ แต่ว่าของพวกนี้มันแรงกว่า เอาของที่แรงให้มันแบบอยู่ในกระเป๋าดีกว่า โอ้ มีค้างเล็กน้อยนะครับ Backpack Battle ผม ถึงก็แพ้ แต่แพ้กระทะต้นเกมก็ยอมรับได้ครับ แต่แพ้บ่อย ขอร้องละจริง <laughs> แพ้บ่อยนี่ชีวิตจะ ชีวิตจะแย่อ่ะเดี๋ยวเราจัดของนิดนึงนะครับ ผมได้ ของที่จะเอามา เล่นเกมนี้ละ ผมเคยบอกกับทุกคนไปนะ บ่อยๆว่า เราควรที่จะ ผมเคยบอกกับทุกคนไปบ่อยๆนะครับ ว่าเราควรจะเล่น กูเบิร์ตเทาซึ่งตาเนี้ยเราใกล้ได้มากๆ เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องกูเบิร์ตเทานะครับ เท่านั้น สำคัญที่สุด ข้างบนนี้ผมสามารถที่จะทำช่องเก็บของแบบนี้ได้ แล้วก็ซื้อถุงมือมาแบก ลงมา ใส่ไปบลูเบอรี่ ก็ใส่ทุกอย่างไปครับ หมูติดกับของที่เป็นติดต้นต้นเกมสองอัน สวยงามอยู่ stamina เราจะไม่ค่อยพอใช้หรอก แต่ถ้าเรา burst ตายก็ไม่มีปัญหานะครับแบบนี้ ตรงเดเริ่มกลับมาชนะ หมูอีกตัวก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเหมือนกัน แต่เดี๋ยวผมขอโฟกัสกับการ reroll หาไอเทมหลักก่อน อย่างช่องเก็บของก็โอเคครับ ผมยังไม่เจอไอเทมใหม่เลยอะในชีวิตเศร้าอย่างเงี้ย หวังว่าคงเศร้าได้ไม่นาน นี่คือแรง โอ้โหแรงมากนะเนี่ย burst แป๊บเดียวตายนะครับเซตนี้ เพราะว่าดาบสี่ดาวแจก damage ให้กับเพื่อนๆอ่ะ ได้ประมาณนี้ Berserker ตัวนี้ค่อนข้าง full อยู่ แต่เรื่อง damage ของเขาก็อาจจะไม่ได้มาก ทำให้ผมสามารถที่จะผ่านไปได้ เรายังไม่มีไอเทมหลักของเรานะครับ งั้นผม reroll ก่อน โอเค มา อูเบิร์ตเทาที่ MSK นั้นรอคอย ผมจะจัดของทุก fight เลยแล้วกัน เพราะว่าอยากจะเล่นให้มันเป๊ะๆนะครับ ยิ่ง rank สูงมันยิ่งตึง ตอนนี้ผมแพลตินัมจะใกล้ใกล้จะ diamond ละ เพราะฉะนั้นแบบไม่อยากพลาดเลยเอาจริง พลาดคือเสร็จอะเราเหลือช่องหนึ่งให้กับอ่ากูเบิร์ตซึ่งผมมองว่าอาจจะไม่เป็นไร เพราะว่าผมอยากให้อาวุธมันอยู่ติดกันอย่างเงี้ยสองอัน แต่มันก็มีน่าจะมีวิธีปะอืม หาเหลี่ยมยากอยู่นะครับ หาเหลี่ยมยากยากอ่ะ ไปอย่างนี้แล้วกัน อาจจะไม่ใช่การจัดของที่ดีที่สุดนะ แต่ผมว่ามันเพียงพอนะครับ มาแล้วจัดของกัน วิธีจัดกระเป๋านี้ของผมเนี่ย ปกติจะต้องจัดแบบนี้ โอเค อันนี้ลงมา แล้วกูเบิดอยู่ตรงนี้นะครับ อาวุธเข้าไป ตรงสองช่องข้างล่าง อืม เอาของ รองเท้ามาแบกก่อนได้ โลนี้ล็อกไปเทิร์นหน้าเราซื้อเลย แล้วก็ต้องหาของที่มันทำให้เจ้ากูเบิร์ตนี้มันติดนะครับ ผมก็จะใช้อย่างนี้ไปก่อน อาจจะยังไม่ดีที่สุด แต่ก็ดีพอ <laughs> พูดอีกแล้วพูดอีกแล้ว ไม่ดีที่สุดแต่ก็ดีพอเนี่ย เออ อ่ะ มันก็ต้องอย่างเงี้ยแหละ นะ เดือนหน้าเราได้ตังมา สิบเอ็ด ก็ซื้อได้พอดีนะครับ โลใหญ่ต้นเกมยังไงก็ได้เปรียบ อือหือ นี่โลใหญ่จริงว่ะ ไอ้นี่มันเกาะมาหนาตั้งแต่ต้นเกมครับ ผมจะรอดหรือเปล่า แต่กูเบิร์ดเทานะครับ scale damage ให้ผมน่าจะตีแรงจนเขาตายได้อยู่ ผมบอกเลยกูกูเบิร์ดเทาเนี่ยคือที่สุดครับทุกคน ไม่ต้องไป ถามหาความ สามารถของตัวอื่น เราสามารถที่จะขายถุงมือไปได้ ผมจะเอาเป็น Mana Orb นะครับ อืม มุมนี้ มุมนี้เนี่ย เอ่อ พูดยังไงดี แม้มันจะ เอ่อ ไม่ดีที่สุด แต่ก็ดีพอ ดี ดีพอ เพราะเราอยากให้กูเบิร์ดเทามันยังไงก็ต้องสี่ดาวนะครับ แม้ว่ามันจะเป็นสี่ดาวปลอม เพราะว่าตัวนี้มัน trigger แค่ ไม่กี่ครั้ง แต่มัน on attack มันก็นับอยู่นะ ก็ติดเป็น trigger นะ อันนี้ก็โหดอยู่ อืม ใช้ได้ มา Mega Hover ครับ สาย meta ของ patch นี้ ตอนนี้ผมสบายแล้วผมจะไปเล่นท่าไหนก็ได้ reroll ไป นี่ผมต้องการไอเทมคลาสอื่นมากๆ เพื่อคอนเทนต์ เอ่อ อันนี้มา ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ว้าว ว้าว MSK Serious <laughs> แต่ว่ามันมัน buff มานะ อันเนี้ยคือแต่ก่อนมันใช้ stamina เยอะมากนะครับ เนี่ย stamina cost ห้า ในการตี โอ้โห เรามี เรามี stamina ไม่พอ น่าเสียดาย ถ้ามีพอผมผมเล่นละ stamina ไม่พอ นิดนึงเอง อันนี้เราปรับ ยังไงให้มันสามารถที่จะดีกว่านี้ ทนไปก่อนนะครับ ไฟนี้ น่าจะได้ประมาณนี้แหละ มีปะมีมุมที่ดีกว่านี้ไหม อืม อ่ะ อันนี้แอบดีนะ แม้ว่าธนูของเราจะเสีย fanny pack ไปอันนึง แต่ผมเน้นที่มันตกช่องกูเบิร์เทา Reaper สายคอนพิษครับ อันนี้โหดอยู่เหมือนกัน ถ้าเขาตีติดตันเมื่อไหร่เราโดนพิษเยอะเมื่อนั้น โดนไป ยี่สิบสอง ชาร์จแล้วครับ เราคงตายก่อน ไม่สามารถอธิบายไฟได้ทัน อ่า มาละ Stone badge Stone badge จะทำให้ผมเจออะไรเนี่ย you can access your starting class item you cannot access your starting class item อ๋อ ผมจะไม่เจอไอเทมของคลาสตัวเองอีกต่อไป ผมจะเจอแต่ neutral ดิ อันนี้แย่นะ <laughs> เออ เพราะว่าไอค่าสถานะ luck ของเราอะ มันเป็นไอเทมของ มันเป็นไอเทมของ Ranger อะ by cover อะ อูแต่นี้มันเท่ว่ะแป๊บนึงนะ ผมขอเช็คก่อนว่าถ้าเราซื้อมาเราต้องการอะไรจากมัน เราจะเจอแต่ของที่เป็น neutral นะครับ neutral ที่เป็น common จะเจอแค่พวกสัพเพเหระพวกนี้ neutral ที่เป็น rare เจอพวกนี้ epic เจอพวกนี้ อ่า unique unique ไม่เกี่ยว godly godly ก็ยังพอเจอแล้วพอได้กับ legendary mana orb อยู่ไหนอะอ๋อ mana orb อยู่ใน epic อ่ะ เราลองกันครับ ผมไม่เสียใจนะ เพื่อคอนเทนต์ <laughs> เออ แล้วมีอะไรเนี่ย generate item worth two แล้วก็ทุกๆสามวิได้ห้าเกราะ เอ้ย ความสามารถเยอะไงฮะ ความสามารถดีจังอะ ลองดู อ๋อ แต่ผมรู้ละ เราก็แค่ถอดก่อนแล้ว reroll นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการไอเทมของ Ranger อันนี้คือ trick ที่เพื่อนๆย้ำกับผมเสมอ บางตาผมก็ทำบางตาผมก็ไม่ทำนะ ไหลๆเพลินๆอ่ะเราก็แค่ถอดก่อน แล้วก็ reroll เราก็จะเจอไอเทม Ranger ตอนนี้คือสิ่งที่ผมต้องการคือ Bicover นะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวผมอาจจะเอ่อเร่ง process หน่อย ด้วยการถอดแล้วค่อย reroll ไม่เอาดีกว่า reroll ไปเลย แต่ตอนนี้ก็จะเจอแต่ไอเทมที่เป็นของสายกลางนะครับ มีของกลางว่าตำรวจจะจับไหมเนี่ย เราสามารถขยับได้ดีกว่านี้ไหม ถ้าผมทำโล่อย่างนี้ แล้วไปชนกับไอเทมที่มันเป็นอะไรที่มัน buff เกราะทั้งหมดนะครับ โอเค ชนสามอัน เอ่อ reload อีกรอบหนึ่ง อู้ ยาอย่างเยอะ มาว่ะ Stone badge นี่ผมไม่รู้เลยนะว่ามันอัปเดตเข้ามา ผมนึกว่ามีแต่ไอที่มันเป็นคลาสคลาสของสายอื่นนะครับ อันนี้คือซื้อแล้วไม่เจอไอเทมสายแล้ว <laughs> เอ้ยเอ้ยแพ้ด้วย โอ้ยแพ้ไปก่อนแพ้ไปก่อน ยอมไปก่อน ให้ให้ ต่อให้ เนี่ยเดี๋ยวผมทำธนูเนี่ย เรียบร้อยไม่มีใครสู้ได้ แตกพ่ายทุกคน เราควรจะต้องเอาไอเทมของสายมาแล้ววะ ตอนจังหวะเนี่ยมันไม่ไหวแล้ว มันไม่ได้เลยนะครับไม่งั้นผมตายแน่นอน เอาหมวกอีกอันหนึ่ง stamina มา แล้วก็ reroll ครับ บลูเบอรี่กับอันนี้ อันนี้ดี โอเค บลูเบอรี่ก็ดีนะครับบลูเบอรี่มา แล้วก็ใส่เป็น ที่หินลงไป นี่คือก้อนบลูเบอรี่อยู่กระจุกตัว <laughs> อยู่กระจุกตัวอยู่แถวนี้ อ่าบลูเบอรี่ก็ดีนะครับ buff mana ได้ผมชอบ ทีนี้สิ่งอื่นเนี่ย เราแค่ต้องรอด fight นี้ไป fight นี้เราไม่ตายอยู่แล้วแต่อีก fight หนึ่งเนี่ยผมเสียวมาก แค่ต้องรอด fight นี้ไป เจอกับไพโรน้ำแข็งที่ยังไม่ full มาก มีโอกาสอยู่ครับ ค่า luck ผมยังค้างอยู่ที่หกนะ ค้างอยู่ที่แปด เก้าแล้วครับ luck ผมยังน้อยอยู่มาก อันนี้ต้องระวังเลย เดี๋ยวต้องเพิ่มค่า luck ให้ถึงยี่สิบให้ได้ โอเค ทีนี้สิ่งที่ผมอยากได้อันดับถัดไปนะครับ ผมมองอยู่ว่าไอเทมที่มันเป็นขุยเนี่ย มันอยู่ในไหนวะ มันอยู่ในหมวดอันนี้หรือเปล่า โอเค ถ้ามันอยู่ในหมวดนี้นะครับ เราก็จะ ไม่ใช้ stone อ่าเดี๋ยวใช้ stone badge ละ ผมจะไม่เอาไอเทมคลาสตัวเองละ ผมอยากเจอของคลาสอื่นมากกว่า นี่เราปรับนิดนึง ปรับลงมาเพื่อเพิ่มพื้นที่ กินพื้นที่เหลือเกินนะนาย ฮะ แล้วเราก็จะใส่ตัวของโล่อันนี้ไปอีกอันหนึ่ง ตึงๆ อันนี้ไปครับ แล้วก็ใส่อันนี้ไป ขาย อาจจะต้องขายรองเท้าไปนะ เช็คก่อน ไฟเนี่ยไม่ใช้อยู่แล้ว ผมต้องการประมาณสามบาท ขายรองเท้าได้สามบาทพอดีงั้น perfect ผมเอาโล่ Moon Shield อีกอันหนึ่ง Moon Shield นะครับ เวลาที่อธิบาย Moon Shield นิดนึง Moon Shield ที่มันดีกับตัวของ Ranger นะครับ เวลาที่เราเพิ่มเกราะสิบสองอ่ะกับไอเทมที่เป็นไอเทมที่มันเป็นรูปดาวที่มันมาชนกับเกราะ Moon Shield นะครับ เราจะได้หนึ่ง mana อ่ะแค่นี้แหละ แล้วถ้าเกิดว่าเราได้หนึ่ง mana เนี่ยครับมันก็จะไป stack mana กับไอตัวของบลูเบอรี่บลูเบอรี่เวลาเรามีสิบ mana แล้วอ่ะมันจะกลายเป็นเพิ่มค่า luck แทน อันนี้คือ combo ง่ายๆในการเพิ่มเพิ่มอาตัวของ luck ให้ถึง ยี่สิบ นะครับของ Ranger อันนี้เป็นสาย meta เลย มาแชร์กันนิดนึง ซึ่งกว่าผมจะเข้าใจก็ใช้เวลาอยู่นะใช้เวลาเรียนรู้อยู่ เนี่ยพอถึงเราสิบปุ๊บสิบ mana ปุ๊บเราก็เริ่มสเกลตัวของค่า luck แป๊บเดียวขึ้น ยี่สิบ นะครับ พอขึ้น ยี่สิบ เราก็จะติดใบ Lucky Clover ใบใหญ่แล้วเราก็ฆ่าเขาตายแบบไวๆ แล้วยิ่งเรามีสองโล่ mana เนี่ย บอกเลยว่าสุดจัด แล้วตอนนี้คือไม่เจอไอเทมคลาสตัวเองด้วยนะครับ <laughs> Stone badge โคตรมีมโคตรโคตรชอบเออผมจะ reroll ไป จะมีอัตราเจอกระเป๋าค่อนข้างสูงนะเพราะเราไม่เจอไอเทมคลาสตัวเอง ตอนนี้ผมต้องการคุย ยาอันนี้ก็พอใช้ได้เหมือนกันนะ ใช้ได้เอามา เอามาแบกหน่อยนะครับ แล้วก็หินมันซื้อได้พอดี ไป Lucky Clover ที่เหลือๆเราใส่ไป สิ่งที่ต้องการเพิ่มเติมคือกระปุกหมูโอเค reroll ไม่เจอนะครับ คุยล็อกไว้เดี๋ยวได้ใช้อยู่ เอ่อกระปุกหมูตรงนี้ชนสวยมาก ตรงนี้คือมุมที่สุดๆแถวๆนี้ยังไม่มีมุมที่ดี อันนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราได้คุย turn หน้าก็จะสบายขึ้นนะครับ อ่ะดูดูเหมือนเดิมนะ combo เราก็คือการเพิ่ม mana ถึงสิบปุ๊บ เราก็จะเพิ่มค่า luck แบบเยอะมากปึ๊บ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 แป๊บเดียวยี่สิบนะครับ แล้วก็เริ่มตีเขาเฮ้ยทำไมอึดจังอะนาย มันอึดเกินว่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหผมโดนอันนี้ยี่สิบเจ็ดชาร์จ ตายแล้ว เกือบแพ้นะครับยี่สิบเจ็ดชาร์จนี่คือห้าสองห้าสองเป็นประมาณเท่าไหร่วะเนี่ยประมาณประมาณหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กว่าๆแต่มันจริงๆมันจะโดนแล้วมันไม่ถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่งั้นเราจะไม่มีทางตีโดนเลย เหมือนเกมมันจะมีค่า limit ของมันอยู่ นี่เราใส่ไปปึ๊บ แล้วผมอาจจะวาง orb ลงไปที่จุดจุดหนึ่ง จุดนี้ เพิ่ม mana ไว mana สิบไวแล้วก็ใบ Lucky Clover ติดไวโอเคงั้นถูกต้อง เช็คละเช็คละเคลียร์เช็คละเช็คละเคลียร์อันนี้มา เออเออเออนิดนึงนิดนึง reroll ไปได้ครับ เราไม่เจอไอเทมคลาสตัวเอง <laughs> ไอความไม่เจอไอเทมคลาสตัวเองนี่ผมชอบมากเลยโอ้ไม่มีทางเจอไอเทมคลาสตัวเองครับ ผมเป็นสายอะไรไม่รู้ คุณดูไม่ออกใช่ไหม ต้องเก็บของเต็มนะ เอ่อ ตอนแรกผมว่าจะซื้อยา แต่ก็คงไม่แล้วนะครับ เอาไฟใส่ไป ช่องสุดท้าย ปุ๋ยอันนี้ติดได้อย่างพึงพอใจ มีแค่ orb ตรงนี้นะครับ ที่หาจังหวะวางค่อนข้างยาก ถ้าวางให้ดีคือตรงนี้ อืม แต่ผมว่าให้กูเบิร์ตมันเป็นไอเทมที่มันแบบ trigger แบบเป็นวินาทีดีกว่า ดูกันแบบ slow motion ครับ เพราะ orb มันไม่มีแบบมันมัน trigger ยากนะ เอาจริง เราปั๊ม mana ปุ๊บ ค่า luck เราปั๊มขึ้นมาด้วย ค่า luck เราปั๊มมาด้วยปุ๊บปุ๊บ luck เนี่ยปั๊มได้จากอันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ mana เราโคตรเยอะเลย <laughs> อยากใช้ mana วะ สบายๆนะครับ ดูเกาะผมเป็นร้อยเลย เถื่อนทั้งเกาะ เถื่อนทั้ง damage เถื่อนทั้ง buff นะครับ ดู damage นิดนึง เช็คโชว์หน่อย เอ damage มาจาก Fortuna Hope ทั้งสองเล่มนะครับ เรียกสองเล่มก็ได้เรียกว่าสองคัน ทำไปคนละหนึ่งร้อยแปดสิบกับหนึ่งร้อยหกสิบห้า reroll ไปครับ ซื้อช่องเก็บของเท่าที่ซื้อได้ เพราะว่าผมอยากที่จะใส่ใบ Lucky Clover ให้ได้มากที่สุด ขุยมาอีกอันหนึ่งขุยนี่เป็นอะไรที่ผมจ้องอยู่แล้ว ผมจ้องจะเล่นขุยอยู่แล้ว เอ่อ reroll ไป อู้ ผมจ้องจะเล่นขุย ขุยแบบติดโคตรเร็วโคตรรัว reroll ไปครับ ตอนนี้เราไม่ต้องสนใจแล้วงั้น reroll ไป ใส่ใบ Lucky Clover ให้ได้มากที่สุด ประมาณนี้ได้นะ โหโคตรโหดเลยวะ Stone badge มันตัดของใน pool เราไปหมดเลยจนเราเจอแต่ไอเทมที่มันเป็นอู้ miss ช่องนึง ไม่เป็นไรหมดละ ขอยี่สิบไวๆอ่ะยี่สิบแล้วครับยี่สิบก็เริ่มถึงเวลาของเราละ buff แบบเถื่อนๆ แล้วก็สวนใส่เขาหน้าไหม ไปต่อ สายนี้นะครับ ถ้าคุณบิวได้เนี่ย แทบจะการันตีนะครับว่า ชัยชนะจะเป็นของท่าน ขุยอีกอันนึง <laughs> สามขุย จะมีใครบ้างไหมที่จะเล่นสามขุย อ่าวางตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยไปแบบ จัดของ กระสอบทรายผมต้องการครับ หินนี่ MSK จะซื้ออะไรมาเยอะแยะวะ ฮะไม่เข้าใจ มาวางให้มันเป็นระเบียบนะเว้ย Mega Clover อย่าลืมวางนะครับสำคัญสุดๆ อันนี้ผมอาจจะไม่ต้องการแล้วก็ได้นะ Heroic Potion ผมดูตอนนี้คือเราใช้ Stamina แค่ประมาณ ศูนย์จุดแปด ครับ ต่อวินาที คือเราเช็คได้นะว่าเราใช้ไม่ใช้อะ แต่เอาจริงๆอะผมมองว่าวางไว้แอบอุ่นใจเล็กน้อยปานถึงปานกลาง อืม ไปท่านี้ได้ครับ สิบสามสิบเจ็ดสิบแปดยี่สิบมาตึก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  เลือดไหลเป็นน้ำเฮ้ยเลือดเราไหลเป็นน้ำกว่าวะเฮ้ยเฮ้ยคนนี้มันจะ ผมแพ้ให้กับ Reaper อย่างว่านะครับเราไม่มีมงกุฎมาล้าง buff นะอันนี้คือจุดอ่อนของผมเลยไม่มีมงกุฎไม่มีเสื้อล้าง buff ที่ดีมัวแต่แบบ <laughs> มัวแต่มายุ่งกับอะไรที่มันเป็นในเนี่ยเออเราเราพลาดจุดนี้ไป ยอมรับ มัวแต่คุย มันนะหาก่อนเลยตอนนี้มงกุฎกับเสื้อล้าง buff นะครับเร่งอย่างเร่งด่วน อย่างเร่งด่วนตอนนี้ต้องหาอย่างเร่งด่วนปะโรยอย่างเดียวนะ เสื้อล้าง buff โอเคครับแต่ช่องที่จะใส่ ผมควรจะมีให้มันนะ แล้วเราทำเป็นเกราะมานามาเพื่อที่จะสะท้อน buff ส่วนอันนี้ผมว่าไม่ต้องใช้ละ วาง Lucky Cover ให้เต็ม แล้วผมยังมีช่องอยู่บ้าง อันนี้ต้องเป็นอย่างเงี้ย เพื่อให้มันชนกับเกราะ Holy อ่ะ reroll ไปครับยังมีช่องอยู่บ้างยังเล่นได้ นี่อะไรเนี่ย <laughs> reroll อีกสักหนึ่งตา เกมไม่ได้เจออะไรที่ดีครับ ไม่ได้เจออะไรที่เปลี่ยนเกมได้ ต้องอดทนอย่างเดียว ดูของในคลังผมดิ เจอ Reaper อีกแล้วเสียวเลย ตอนนี้เรามีเสื้อมาช่วยล้างพิษหน่อยนะครับแต่ว่าเขาอึดมากๆ damage เราไม่รู้ว่าจะ สู้กับ damage ของพิษไหวหรือเปล่านะครับพิษผมโดนไปแปดสิบชาร์จแล้วครับ damage ผมเพิ่งเริ่มมานะ โอ้โห จะแพ้ Reaper สองสองตาติด โอ้แพ้ Reaper สองตาติดป่ะ เออ อย่างเดียวเลยทุกคนมงกุฎ เออแค่นั้นแหละ <laughs> แค่นั้นแหละปล่อยให้รอ เออเธอปล่อยให้ฉันรอเธอปล่อยให้ฉันคอยอยู่นั่นแหละ มงกุฎมาละ โอ้ยผมก็รอตั้งนาน นี่ผมสามารถเพิ่มอะไรได้ครับ โลนี้ยังได้ช่องปะ Stone badge อาจจะไม่ใช้แล้วอะเราตัดข้างล่างนี้ แล้วผมโยโร่เพิ่มโล่ดีไหม คิดแป๊บนะครับ มันเป็นอะไรที่ปีศาจมากให้เราเพิ่มโล่เข้าไปอีก แบบเดิมดีแล้วอย่าเลย MSK อย่าอย่าทำ อย่าหาทำ เอ่อ อันนี้ตึงครับ เหลือสองไฟผมต้องชนะให้ได้เพื่อเกียรติและศักดิ์ศรี ตืดตืดตืด มงกุฎนี่ ดีอยู่ตรงนี้ดีอยู่แล้ว หาย Black Clover ไปบ้างครับเพราะว่ามันเยอะเหลือเกิน หายาไหมครับ ตอนนี้ผมหาของที่มันจะมาผสมเป็นหมวก ขั้นถัดไป โอเค เจอละเจ็ดบาท หมดคลั่ง อ่ะเรามีหมวกดำสองอัน ปะลุย ไพโรตัวนี้ตัวจี๊ดเลยนะครับ เป็นสายกระทะทองที่ heat จะเยอะมากแล้วก็ heal เลือดก็เยอะด้วย regen ก็เยอะด้วยนะครับ heat เข้าไปห้าสิบแล้วครับ แต่ว่าของเราก็ไม่ใช่น้อยๆเหมือนกัน โอ้แต่เขา comeback ครับเขาเขาโหดกว่าเราครับ โอ้โห โอ้ผมแพ้ โอ้ผมมาได้แค่นี้เหรอวะ damage เราไม่พอวะทุกคน เพราะว่าผมผมรู้ละ เรามีแต่ธนูคันเล็กไง ถ้ามีธนูคันใหญ่อาจจะดีขึ้นมากกว่านี้นิดนึง แต่ก็ไม่ได้แย่มากนะครับ ผมว่าเราฝ่าฟันมาถึงรอบนี้ก็ถือว่าโอเคละ เจอตัวตึงประมาณสามราวติด คือ เจอ Reaper สาย Poison แบบฟูฟูสองตัวแล้วมาเจอกับ Pyro สาย Excalibur ที่เก่งมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูกัน สำหรับไอเทม Stone badge ก็ ผมว่ามันมีวิธีแหละที่ จะใช้แล้วมีประโยชน์กว่าที่ผมทำ ตอนนี้คือผมใช้แล้วหาคุยไป <laughs> หาคุยแล้วหาของอย่างอื่น ไม่หาของค้าตัวเองเลย แต่ของค้าตัวเองผม ผมว่าถ้ามีธนูใหญ่ดีกว่านี้ damage จะดีกว่านี้นิดนึง อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Backpack Battles